ข้อความจากราฟาเอล เทวทูตแห่งการแพทย์ ผู้ดูแลผู้ป่วย และผู้รักษา เส้นทางแห่งการรักษาสุขภาพและความสมบูรณ์ ฉันชื่อราฟาเอล เทวทูตแห่งการแพทย์ ผู้ดูแลผู้ป่วย และผู้รักษา รังสีสีเขียวของฉันทำการรักษา มาที่คุณ ปล่อยให้มันบุกเข้ามาในตัวคุณ การเจ็บป่วยเป็นอาการ กล่าวคือ การแสดงออกถึงความไม่สมดุลในร่างกายของคุณ สุขภาพเป็นสภาวะที่กลมกลืนกันของการเป็นอยู่ ทางแห่งการรักษาคือหนทางที่ข้าพเจ้าขอเชิญท่านไป คุณสามารถพึ่งพาการสนับสนุนตามธรรมชาติที่แตกต่างกันเพื่อก้าวไปสู่เส้นทางนี้ แต่สิ่งสำคัญคือการสร้างตัวเองด้วยความภาคเพียรและความอดทนเพื่อก้าวไปสู่สภาวะของสุขภาพทีละขั้น ฟังร่างกายของคุณ ร่างกายที่แตกต่างกันของพวกเขาส่งสัญญาณให้พวกเขาอย่างต่อเนื่อง ฉันขอเชิญคุณให้ฟังร่างกายของคุณ แต่ให้ร่างกายที่กระฉับกระเฉงเพื่อตอบสนองต่อสัญญาณที่พวกเขาส่งถึงคุณอย่างมีสติ คุณมีความเป็นไปได้ที่จะเยี่ยมชมเซลล์ของคุณในจิตสำนึกเพื่อสังเกตการไหลเวียนของพลังงาน บูรณาการความต้องการ และการตอบสนองต่อพวกมัน การรักษาอย่างมีสติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่ออยู่ภายใน เมื่อเกี่ยวข้องกับอวัยวะที่ได้รับบาดเจ็บก่อนหน้านี้ อาจทำให้รู้สึกไม่สบายใจเมื่อได้รับประสบการณ์อย่างมีสติ มันเป็นเวกเตอร์ก้าวไปสู่สิ่งที่ไม่รู้จัก ด้วยการเคลื่อนไหวการรักษาเหล่านี้อย่างมีสติ พวกเขาจึงคุ้นเคยและสบายใจ สิ่งเหล่านี้จะสร้างความเป็นจริงภายในใหม่ของคุณ ขณะนี้คุณกำลังถูกปกคลุมด้วยรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าทุกชนิด บางส่วนเป็นธรรมชาติ อันที่จริงแล้วดาวของพวกเขา ดวงอาทิตย์กำลังประสบกับกิจกรรมที่รุนแรงเป็นพิเศษ แต่ส่วนใหญ่เป็นของเทียม การแผ่รังสีแม่เหล็กไฟฟ้านี้มีขึ้นเพื่อชะลอความสำเร็จของคุณ การแผ่รังสีนี้มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดความผิดปกติหลายอย่าง ตั้งแต่ความผิดปกติของการนอนหลับ จนไปถึงโรคลมบ้าหมู และกลุ่มอาการซึมเศร้า คุณสามารถป้องกันตัวเองได้ด้วยการวางเปลือกพลังงานโดยรอบตัวคุณ รอบๆที่อยู่อาศัยของคุณ และแม้แต่ในเสาอากาศโทรคมนาคมที่อยู่ในภาคของคุณ การใช้ชีวิตในปัจจุบันด้วยความตระหนักรู้ช่วยให้คุณพัฒนาการแสดงตนได้ การปรากฏตัวนี้เป็นหนึ่งในคุณลักษณะของสภาวะสุขภาพ ความคล่องตัวที่มีพลังถือเป็นลักษณะที่สองของสภาวะสุขภาพ เมื่อคุณก้าวไปสู่เวอร์ชั่นที่กลับมารวมตัวอีกครั้ง คุณจะค้นพบความสามารถในการหล่อเลี้ยงการเคลื่อนไหวเหล่านี้ เพื่อสร้างตัวเองให้อยู่ในความลื่นไหลของกระแสน้ำ คุณลักษณะที่สามของสุขภาพคือความสมดุล ตอนนี้คุณได้รวมตัวเข้าด้วยกันแล้ว คุณได้ทำงานในความเป็นคู่เสมอ เมื่อคุณสัมผัสสถานะของสุขภาพ ความเป็นคู่จะหายไป ความสมดุลจะปรากฏขึ้น เส้นทางสู่สุขภาพนี้จะพาคุณไปสัมผัสและหล่อเลี้ยงร่างกายของคุณ การสั่นสะเทือนที่ละเอียดอ่อนนี้ห่อหุ้มร่างกายและร่างกายที่กระฉับกระเฉงทั้งหมดของคุณ